เมื่อทิ้งเด็กๆไว้กับกรรไกรก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน กลับบ้านมาเจอหลานสาวตัวน้อยนะคะ ตัดผมตัวเองค่ะ หน้าม้าแหว่งเต๋อเด๋อขึ้นไปมาดูว่า ป้าจะตัดยังไงให้มันออกมาเป็นทรงนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาตามลุ้นไปกับป้าเลยค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กกลับเมืองไทยมาเจอหลานน้อยเล่นกรรไกรค่ะ ตัดหน้าม้าแหว่งไปเลยแม่บอกว่าหุยช่วยตัดให้มันเป็นทรงให้มันแบบว่าได้ทรงได้อะไรหน่อย หนักใจเลยค่ะ ตัดยังไงมันถึงจะเป็นทรงนะคะอะลองดู จะตัดให้มันเหมือนฝั่งที่น้องตัดผมตัวเองให้มากที่สุดนะคะ มาช่วยลุ้นไปกับน้องน้ำพันธ์นะคะว่าป้าจะตัดออกมายังไงนะคะ holiday ปีนี้ โอ้โห ดูค่ะ นี่นะคะ สุดท้ายก็ได้ทรงมาเป็นแมงสาบแทะนะคะทุกคน